ชมครับพบกันอีกครั้งนะครับ กับวันหยุด นักขัตฤกษ์ วันนี้วันที่สี่มีนาคมนะครับเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันมาฆบูชาคือวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานโอวาทพระปาติโมกข์นะครับซึ่ง เป็นวันอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นวันที่เป็นมหามงคลสำหรับ พุทธศาสนานะครับสำหรับ พุทธศาสนิกชนทุกท่านผมยืนอยู่นี้นะครับเป็นที่อุโบสถ วัดเกตุมดีศรีวรารามนะครับอุโบสถหลังใหญ่ที่มี พระประธานคือพระพุทธชินราชองค์ใหญ่ใหญ่อีกสององค์ด้วยกันนะครับคือพระพุทธมหาแสน และก็พระพุทธอู่ทองนะครับนี่นะครับช่วงเช้าก็ได้มีงานอันเป็นมงคล ของวัดเกตุมนะครับซึ่งปฏิบัติกันมาสืบต่อกันมายาวนานก็คือ การทำบุญนะครับ ห่มผ้าพระบรมธาตุนะครับเกตุมดีเมื่อเช้านี้นะครับก็ได้มีญาติโยม ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ ผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้มาทำบุญกันตั้งแต่เช้าตรู่ในการ ใส่บาตรทำบุญพระสงฆ์ผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ปริวาสกรรมนะครับประมาณสองร้อยกว่าองค์ได้เช้านี้เป็นภาพที่ สุดประทับใจแห่งความศรัทธานะครับ พระเดชพระคุณนะครับ พระ ภาวนาวิสุทธิคุณนะครับหลวงพ่อ สมบัตินะครับเจ้าวาดวัดเกตุมดีท่านก็ได้นำญาติโยมลานองค์พระบรมธาตุเกตุมดีนะครับเพื่อถวายผ้าห่มพระบรมธาตุซึ่งปฏิบัติต่อกันมายาวนาน ก็เดี๋ยวผมจะบรรยายไป ให้ท่านผู้ชมชมรายละเอียดเป็นยังไงนะครับโปรดติดตามรายการของเรานะครับก็จะได้ชมบรรยากาศในการ บุญกุศลในวันนี้ในการห่มผ้าพระบรมธาตุเกตุมดีนะครับ วันมาฆบูชาที่วัดเกตุมดี จังหวัดสมุทรสาครนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะครับสี่สิบสองกิโลเท่านั้นเอง
เพราะงั้นยืนยันเลยทีเดียวว่าการรู้เห็นหรือการระลึกชาติของบุคคลเนี่ยเป็นจริงได้จริงตามธรรมะใครมีบารมีถึงปัจจุบันนี้ก็ยังทำได้ อย่างแน่นอน แต่นี่ว่าไอ้ที่ว่าระลึกชาติกันได้มากๆเนี่ยมันก็ยิ่งดีแต่นี้มันจะไม่ใช่ระลึกอย่างนี้จะระลึกแบบไหนก็ไม่รู้ แล้วคนเราที่มักจะชอบ แม้ว่าชาติก่อนเป็นอะไรฉันดูหมอยังมีคนถามชาติก่อนฉันเป็นอะไร นี่เราอยากจะถามว่าอยากจะรู้ไปทำไม <laughs> จะรู้ไปทำไมก็ต้องเป็นผู้มีบุญแน่ๆล่ะถ้าไม่มีบุญแล้วไม่เข้ามาสู่การปฏิบัติที่นี้ได้อะไรเงี้ย ไม่เป็นผู้ที่ตัดสินใจรักษาศีลตั้งอยู่ในศีลนี้ได้ต้องเป็นผู้มีบุญแน่ๆบางคนปฏิบัติไปท้อถอยบอกว่าเอ๊ะเราจะมีบุญบารมีแต่ก่อนหรือไม่น้อนี่นั่งไปมันก็มดกัดมันก็อย่างนี้ไอ้นั่นอยู่เรื่อยไปไม่จิตมันไม่ขึ้นสมาธิสักทีมีแน่ๆเราไม่ต้องห่วง อยู่แต่ว่าขณะปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่เข้าที่เข้าทางเหมือนเราหมุนเกลียวยาหม่องแล้วบางทีมันเขิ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 นมันก็ไม่เข้าแน่นนะ คือว่ามันยังไม่พอเหมาะพอควรกับมันธาตุขันธ์ อะไรลมดินน้ำลมไฟในตัวเรายังมันปรับไม่เข้าจิตมันก็ยังไม่สงบ มันยังเราขันเกลียวอะไรอะไรมันยังปีนเกลียวอยู่นิดๆหน่อยๆก็พยายามไปจัดมันไปมันก็ต้องเข้าเรื่องเข้าราวอย่างแน่นอนอ่ะมันไม่ไปทางอื่นอ่ะ เพราะเราตั้งใจจะทำให้มันสงบ ต้องมีความพยายาม มีมันวิริยะอุตสาหะ ทีนี้ <coughs> จะรู้ไปทำไม บางคนบางคนไม่ได้ปฏิบัติเอง พวกที่รู้ในการปฏิบัติเองนี่ไม่มีประมาณ เขารู้แต่เพียงเพื่อว่า ให้เกิด ข้อคิดสติปัญญา เป็นองค์ธรรมที่เกิดขึ้น แต่นี้อย่างที่เราอยากจะรู้เนี่ย รู้ไปทำไม